ได้นะพี่ปา
35 นาทีแล้ว
อย่าตี
เอาล่ะ วันนี้เราจะมา cast
หาตีเลย
Minecraft 0.16.0 ครับ จะใช้โปรวิ่งเร็วกันนะครับ
มัน เราจะใช้
เราจะใช้โปรกันในการเล่น
มือต่อสู้กัน เหมือนเดอะแฟลชจริงๆแหลกอ่ะ
โอเคครับ นี่ครับ เราจะใช้โปรกัน เดี๋ยวผมขอปรับโปรก่อนนะ นี่ครับ warp อ้าว warp ไปไหนไม่รู้ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ปั๊บได้ด้วยเหรอ
warp ได้ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ทำไง
ทำยังไง
อย่ารู้เลย
สอนหน่อย
ก็ teleport ไง
ไหน
เนี่ย แต่ไม่รู้มันจะไปเกิดที่ไหน พี่ลองดูแล้ว อย่าเพิ่งตีพี่ อย่าเพิ่งตีพี่ เอ้ย อย่าเพิ่งตีพี่
ไหนหาอยู่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวพี่กำลังทำโปรอยู่ นี่ไงอันนี้ออกไปก็ได้นี่
แน่จริงอย่าหายตัวเด้
ไปดูหนังเรื่องนี้อยู่
ไม่ได้ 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 ก็ตีพ่อไม่หรอกมันไม่ใช่
เอา show minimap ออกก็ได้พี่รู้วิธีแล้ว
ปิดไอ้พวกนั้นออก
ฮะ เอาแล้วไหนตอนแรกที่ปาบอกไม่รู้
ตอนแรกไม่รู้ตอนนี้รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีพี่ ใครตีพี่เนี่ย ม่อนอย่าเพิ่งหายตัวอย่าเพิ่งใจเย็นๆพี่เห็นม่อนอยู่น่ะเนี่ยมันขึ้นอยู่เนี่ย ว่าสตีฟไล่ตามพี่ เดี๋ยวพี่ทำโปรแป๊บนึง
เอาคันไหมอ่ะ
พี่เจ็บ
อย่าเพิ่งตี
โอเคมา
โม
เอาล่ะ โอ้
รู้สึกว่าน้ำโมโรคจิตละ
นะโมผู้ลูกจิต
เอายัง ยัง
โอ้
ว้าว
เอาล่ะโปรเราไม่มีอะไรเลยเอ้า
เสร็จยังเอาเลยนะ
เล่นอะไรกันอยู่
ก็มาเดอะแฟลชวิ่งเร็วได้ แต่ห้ามใส่เกราะใช้น้ำยาใช้อาวุธอะไรก็ได้แต่ห้ามใส่เกราะเอาเลยเด้อ
กี่นาทีแล้ววะ กี่นาทีแล้ว
ใช้อาวุธไม่ได้โอ้ยยา
รวมกันแล้วประมาณ37 นาทีแล้ว
37
มาถึง แล้วหลุด ทำไมวะ
เฮ้ยเผลอกินน้ำยาฆ่าตัวตายไปบาย
ตายซะตายยัง
ยัง
รถเดอะแฟตไล่ตามเดอะแฟตนะคะเดอะแฟตปะที่เอ้า
กำลัง นี่ what the fat โย่สวัสดี
ที่จริงได้ตามเร็วกว่าทุกคนในเซิร์ฟก็ได้นะ
พี่เชื่อ นี่ตอนนี้พี่ก็เร็วพอแล้วนี่โอนี่นะครับมอส กัปตันอเมริกาครับ วิ่งแบบรวดเร็ว เฮ้ย เกียนโตกัปตันอเมริกาครับ นี่ครับ
ตามไม่รู้วาร์ปยังไงเนาะ ตายซะ
เอ้า
ตายซะ
โอ้ยกดแค่คำว่าคิวตรงนั้นก็ได้แล้ว พี่ก็ทำได้ เอ้าทำไม่ได้ โหมันเซิร์ฟต้นตาลนี่นะ
เฮ้ยทำไมตี ใหญ่พี่ไอ้ตาย
พี่ไม่รู้อ่ะ นี่นะครับ ก็มันจะมีคำว่าคิวอยู่จะฆ่าใครก็ได้ถ้าเป็นเจ้าของเซิร์ฟอ่ะ
ไม่ใช่ทำไม่ได้
ฮะ
ทำไม่ได้คิว ไม่ฆ่าตัวเองตาย
มันตายกันทั้งเซิร์ฟอะแต่ว่าสามารถสั่งฆ่าเพียงคนเดียวก็ได้ เลือกได้ เอาต้นตาลทำไม่เป็นเหรอ
ทำไม่เป็น สอนหน่อย
โอเคเราจะจบการโปร
สอนหน่อย
The Flash เพียงเท่านี้ The Flash กัปตันอเมริกานี่นะนี่มันไม่ใช่
สอนหน่อย
The Flash บ๊ายบาย
สอน